มาพี่น้องจัดให้เลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับเอามามาผู้เดียวพี่น้องได้ตำทะเลรวมนะครับ เห็ดเข็มทองในพี่น้องเด้อโอ้ยครั้งแรกนะครับกินเห็ดเข็มทองพี่น้องคนนะ ตำใส่น้ำพี่น้องแทนขนมจีนพี่น้องอ้าวตามคำขอแฟนคลับเพิ่นขอมาแล้วพี่น้องจัดให้เลยมีปลาหมึกกระดองพี่น้องหมึกกระดองตัวละคำพอดีเลยแล้วก็มีปูม้าสุกนะครับแล้วก็ กุ้งนะครับเนาะ กุ้งลวกสะดุ้งแล้วก็มี หอยแมงภู่พี่น้องที่เด็ดเลยรวมหลายหลายอย่างเลยบัดนี้มาแซ่บๆนำกันมีผักกรอบๆแล้วก็มีมะเขือ แล้วก็ ไอ้หยังก็แครอทพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อ กินผู้เดียวเด้อมื้อนี้เด้อ ครั้งแรก กินเห็ดเข็มทองพี่น้อง แซ่บของแท้นะฝีมือเจ้าของก็สุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> เอาบัดนี้ จวดเลย เด็ดเลยพี่น้อง บ่ได้กินจักเทื่อ พอดีพี่น้องมันขอมา ตำทะเลเห็ดเข็มทองมันบ่พี่น้องจัดให้เลย ปูม้า เป็นบวงเลยกันเลยตัวนี้พี่น้อง <laughs> กินผู้เดียวมื้อนี้มันเผ็ดพี่น้องบ่อยากให้ยายหลอนกินนำดอกเพราะว่ามันเผ็ด เป็นห่วงกระเพาะเพิ่น เดี๋ยวรอบหน้าก่อน ว้าว มันกินจักเทื่อหาแมงภู่นะ แซ่บอีกอย่างพี่น้องเห็ดเข็มทอง จะมันยำกรุบกรุบดีขนาด เดี๋ยวบอกก่อน วันขนมจีนไหม บรรยากาศฝนครึ้มพี่น้อง ฝนก็จะตกนะ หวานนี่นะ ปูม้าสดหวานยัง ยุงกัดนะ ยุงไม่ใส่นอน ปลาหมึกกระดองหน่อยพี่น้อง ผักนี่ไป แซ่บไปอีกอย่างพี่น้อง มันเป็นขนมจีนเลย แซ่บกว่าขนมจีนเลยผมว่าเฮ็ดอันนี้ หูแล้วรอบหน้ามาตำเลยครับอันเนี้ย กินกับไอ้เห็ดเข็มทองเลยสุดยอดเลย เอาแบบข้าวปุ้นเลยพี่น้อง นี่เนาะ จะว่ายำ กรุบๆดีพี่น้อง เห็ดเข็มทองครับหมึกปลาหมึกอ่ะ เป็นส่วนดีขนาด หวาน หวานดีพี่น้อง เห็ดเข็มทอง แซ่บไปดีเว้ย อันนี้ก็บ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องหอยแมงภู่อะ หวานดีอะ หวานและกรุบๆ มียุงพร้อมพี่น้อง <laughs> มันอยู่ข้างป่ายุงหลายแบบ แซ่บของแท้เลยเนาะ อิ่มไหมเนาะ แซ่บไปดิ แซ่บ <coughs> ตำทะเลรวมใส่เห็ดเข็มทองพี่น้อง แซ่บของแท้นะครับเด้อเห็ดเข็มทองเอามากินครั้งแรกนะครับเนาะ เพราะมันขนมจีนแต่ว่ารสชาติมันจะออกหวานๆนะครับเอามาตำใส่เดียวถนามาตำสีพี่น้องแซ่บตำแทนขนมจีนเลย เราก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจที่เฮ็ดคลิปดีๆนะครับเนาะ การมื้อนี้ ถ้ากินบ่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อนะครับกินผู้เดียวมื้อนี้มันเผ็ดพี่น้อง เอาเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ